สวัสดีปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่ แบบชาวเดนมาร์กพูดยังไง Godt nytår. Godt nytår til dig og din familie. คราวนี้นะคะ ถ้าเราอยากบอกว่าสวัสดีปีใหม่เจาะจงบุคคลนะ อย่างเช่น สวัสดีปีใหม่ค่ะปีเตอร์นะคะ เราก็จะเติมชื่อเข้าไปแบบนี้ Godt nytår Peter. Godt nytår Alberte นะคะ คราวนี้นะคะ ถ้าเราอยากบอกว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะที่รักนะคะ เราก็จะพูดว่า Godt nytår skat. คราวนี้นะคะ ถ้ามีคนมาบอกเราว่า Godt nytår นะคะ วิธีการตอบเราก็ตอบง่ายๆแบบนี้นะคะ Tak i lige måde หรือว่า Godt nytår til dig også. คำว่า Godt nytår นะคะ เป็นคำที่ใช้อย่างแพร่หลายใช้สวัสดีปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ใช้ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนนะคะ ของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนนะคะ คนแปลกหน้าเราก็สามารถใช้คำนี้ได้กับทุกคนเลยนะคะ เป็นการบอกแสดงความปรารถนาดี ขอให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นี้นะคะ อย่าลืมฝึกฝนนะคะ พูดคำว่า Godt nytår แล้วก็ตามด้วยชื่อคนที่คุณอยากบอกสวัสดีปีใหม่ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ Godt nytår ด้านล่างนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกคนเยลขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง สมปรารถนาในทุกสิ่งที่ปรารถนาค่ะ แล้วเจอกันในปีหน้านะคะ กับติวเตอร์เยล Danish Room ค่ะ บ๊ายบายค่ะ Hej hej
อยากพูดภาษาเดนมาร์กให้เข้าใจจริงใช้ได้จริงไหมคะ อยากพัฒนาตัวเองให้พูดภาษาเดนมาร์กได้เก่งขึ้นในปีใหม่นี้ไหมเอ่ย อย่าลืมลงคอร์สเรียน NYTTIGE DANSK UDTRYK คอร์สรวมวลีสำนวน และคำพูดในภาษาเดนมาร์กที่คนเดนมาร์กใช้จริงในชีวิตประจำวัน เรียนแล้วเอาไปใช้ได้ทันทีไม่ใช่แค่จำคำศัพท์ เรียนสดอธิบายเข้าใจง่ายมีเอกสาร และสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้หากคุณพลาดคลาสเรียนสด ตัวอย่างประโยคในคอร์สเรียน At gøre ved, at gøre for, at være tålmodig, at kunne godt tænke sig noget, at være ved at, at være vant til at, at være undvære, at advare nogen mod noget, at gøre sig umage med noget และอีกมากมายในคอร์สเรียนนี้นะคะ คลาสเรียนมีขึ้นในวันที่ สิบสอง มกราคมถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ เพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า โครนตกแค่ แปดสิบเก้า โครนต่อครั้งเท่านั้นค่ะ สมัครได้ที่ลิงก์หรือ inbox มาเลยค่ะ